ระบบที่เราว่าเนี่ยทำไมมันถึงมีระบบนี้อยู่ และคำว่าหน้าเสือแม่บ้านเนี่ยเหล่านี้ทำไมยังคงอยู่นะครับ เราจะวิเคราะห์กันต่อครับ กับคุณคณิตบุญญพานิชบรรณาธิการบริหารด้านข่าวสืบสวน ThaiPBS นะครับ
ครับ สวัสดีครับ
จริงๆ คุณคณิตเนี่ยก็ชื่อเล่นชื่อโจนะ โจที่พูดถึงเมื่อกี้ไม่ใช่โจนี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับอันนี้
ไม่ได้ไปเรียกเก็บเงินใครนะ
ไม่เกี่ยวครับคนชื่อโจน่าจะ เดือดร้อนกันหลายคน
ทีนี้เมื่อกี้เนี่ยเขาพาดพิงไปถึงหลายคนครับ แต่คนที่เราพูดถึงเอาคำแรกเลยคำว่าหน้าเสือคำว่าแม่บ้านเนี่ยจริง
ครับ
ๆ แล้วในวงการตำรวจหรือ ยุทธจักรสีเทาเนี่ยมันหมายถึงอะไรฮะ
เอาดูถ้าถอด คำพูดของผบ.ตร.วันนี้
ค่ะ
บอกว่าจะมีอยู่แค่3คน
ครับ
3คนก่อน
อ่า
แต่จริงๆกำลังกังวลอยู่ว่าจะจบแค่3คนหรือเปล่า
อืม
คนแรกแน่นอนถูกย้ายละย้ายขาดด้วยนะครับก็คือย้ายจากผู้การนครศรีธรรมราชเข้าสู่ตร.เลยนี่คือย้ายขาดเลยคือท่านผู้การเกรียงศักดิ์
ครับ อืม ครับ อืม
ท่านจะปฏิเสธหรือไม่ยังไงเนี่ยเป็นเรื่องของกระบวนการสอบสวน
ครับ
คนที่สองเมื่อกี้คุณวันวิสาคุณเจษฎาพูดถึงละ
อ่า
โจ
ครับ
เนี่ย ถ้าฟังตามเสียงในคลิปเนี่ย
ครับ
ก็เหมือนจะนั่งอยู่ใกล้ๆกับเสียงที่อ้างว่าเป็นเสียงท่านผู้การ
มีรีเช็คใช่ไหมว่าไปเก็บจริงหรือเปล่าคุยหรือยัง
ใช่ ว่าไปหรือยัง ใช่แต่ในพื้นที่ในวงการของพื้นที่เนี่ยโจอาจจะไม่ได้อยู่ที่บก.นครศรีธรรมราชอย่างเดียว
อ่า ครับ
อาจจะไปอยู่ในอีกท้องที่หนึ่งจริงๆเขาก็รู้กันแหละว่าเป็นโจในท้องที่ไหนเป็นสภ.ในท้องที่หนึ่งแต่เป็นนายตำรวจระดับ
อืม ครับ
สัญญาบัตรเหมือนกันยศ
อ่า
นายร้อย
ครับ
แต่ก็อยู่มานานอย่างที่คุณเจษฎาว่าก็คือ ตำรวจท้องที่เนี่ยเวลาเขาอยู่ประจำกันนานๆเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นที่ไว้วางใจ
อ่า
ไว้วางใจสองอย่าง
ครับ
คือหนึ่ง ให้นายเลี้ยง
อ่า
กับเลี้ยงนาย
โอ้ในวงการตำรวจนี่ใช้คำเลี้ยงนายนี่เรื่องธรรมดา
คือ ก็คือเนื่องจากอยู่มานาน
ครับ
แล้วก็ทำหน้าที่ที่บางคนในวงการเนาะเขาก็จะเรียกว่าเป็นแม่บ้าน
อ่
ค่ะ
คือการแม่บ้านก็ต้องช่วยดูแลความสะดวกสบายอำนวยความสะดวกโน่นนี่นั่น
า ครับ
เกี่ยวกับเรื่องกิจการต่างๆย้อนกลับมานิดเดียวว่าทั้งหมดเนี่ยกลายเป็นเรื่องเพราะว่ามันเป็นส่วยรูปแบบหนึ่งคือในวงการที่กล่าวหากันพาดพิงกันบ่อยครั้งเนี่ยเมื่อพูดเรื่องส่วยที่ไหนเมื่อไหร่เนี่ยมันก็ปังเมื่อนั้นเพราะว่า
อืม ครับ อ่า
ทุกคนก็มีคำถามในใจว่าเอ๊ะในวงการตำรวจเนี่ยถูกพาดพิงถูกวิพากษ์วิจารณ์ทำให้ตำรวจเสื่อมเสียเนี่ยมันมีไหมเรื่องส่วยทั้งที่ชาวบ้านก็พูดกันบ่อยครั้งแต่เวลาสอบสวนทีไรเนี่ยไม่ค่อยเห็นว่ามันมีการสอบสวนแล้วไม่จริงหรือไม่มีจริง
อืม
ส่วยในรูปแบบที่เป็นข่าวอยู่ล่าสุดเนี่ย
ค่ะ
เราเรียกว่าเป็นส่วยภูธร
ครับ
ไม่หมายว่าเรื่องมันเกิดขึ้นในระดับภูธรระดับท้องที่ระดับกองบังคับการระดับจังหวัดระดับภาคอันนี้เป็นส่วยภูธร
อืม ครับ
แต่ถ้าย้อนกลับมาดูว่าแล้วใครบ้างที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับวงจรของส่วยภูธรเหล่านี้
อืม
คนแรกก็คือแน่นอนครับแม่บ้าน
อ่า
หรือบางคนก็จะเรียกว่าหน้าเสือกันแล้วแต่การจะเรียกกันเพราะว่าต้องเป็นคนจัดเก็บ
ครับ
ต้องเป็นคนส่ง
ครับ
ต้องเป็นคนส่งไปให้นาย
อืม
แล้วปัญหาที่มันเกิดขึ้นคุณเจษฎา
ครับ
เนื่องจากว่าจ่ายแล้วไม่จบหรือเก็บแล้วไม่จบ
ทำไมอะฮะ
คือจริงๆแล้วเก็บแล้วมันควรจะจบ
ครับ
จ่ายแล้วมันควรจะจบเพราะไม่ควรจะโดนเก็บซ้ำเก็บซ้อน
อ่า อืม
แต่กรณีนี้ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ในข้อเท็จจริงอีกด้านหนึ่งซึ่งต้องรอดูว่าตำรวจก็จะสอบไปถึงขั้นนั้นไหมหรือว่าตร.จะสอบแค่จบ3คนนี้แล้วก็
ครับ
ค่ะ
<laughs> จบกันไป
อืม
มีคนผิดแค่3คนแต่จริงมันต้องพูดภาพใหญ่ของระบบการจ่ายส่วยในภูธร
ครับ ครับ
อย่างตามคลิปเสียงมีอะไรบ้าง หวย
อ่า
มวยนี่อาจจะเป็นมวยตู้
ครับ
บอล
บอล
มีพนัน
มีอยู่แล้ว
ครับ
จริงๆพนันก็มีหลายระบบอีก
อ่า
จะมีพนันที่เรียกว่าเป็นพนันตามประเพณีตามกิจกรรมตามประเพณีไม่ว่าจะเป็นวัวชน
ครับ อืม
ไก่ชนแข่งปลาหลายคนก็ยอมรับว่าต้องจ่ายท้องที่เช่น
ครับ
หรืออาจจะเป็นโต๊ะ
เดียวกัน หรือจะเป็นโต๊ะ จะเป็นโต๊ะเล็กโต๊ะใหญ่โต๊ะขนาดกลางแล้วแต่ว่าไป
โต๊ะเนี่ยก็คือรับแทงนั่นแหละการพนันทุกประเภท
ถูกต้อง
โต๊ะบอลก็ใช่
โต๊ะบอลก็ใช่
ครับ
ยังมีอีกรถเถื่อนอีก
โอ้โห
ทะเบียนสวมทะเบียนป้ายรถเถื่อนคือทั้งหมดมันเป็นรายได้ที่เราเรียกเป็นรายได้ระดับภูธร
อืม ครับ
แน่นอนเรื่องที่ถูกพาดพิงคือมันส่งกันระดับภูธรมาจนถึงปลายทางจะไปถึงไหนก็แล้วแต่
อืม ครับ
อันนี้คือแม่บ้านระดับภูธรที่ต้องจ่าย แต่ในวงการที่คนจ่ายส่วยเนี่ยต้องพูดถึงผู้ประกอบการด้วย
อืม ครับ
ผู้ประกอบการที่จริงๆก็น่าเห็นใจแน่นอนก็ต้องยอมรับว่าทำผิดกฎหมาย
อืม
เปิดบ่อนแน่นอนผิดกฎหมายอยู่แล้วแหละ
ใต้โต๊ะอ่ะ
ถูก บ่อนงานวัดบางทีก็ต้องจ่ายบ้างเช่นเดียวกันแต่เวลาจ่ายเนี่ยมันจ่ายไม่จบ
ครับ อืม
จ่ายชุดที่1แล้วเนี่ยชก.มาเก็บเนี่ยมันจะมีชุดอื่นอีก
ครับ
คือใน
ชุดอื่นของตำรวจหรือชุดอื่นของหน่วยอื่น
ของหน่วยอื่น
อ่า
มีทั้งในภูธรถ้าเป็นส่วยภูธรก็จะเป็นชุดของภูธรที่เป็นคนเก็บ
ครับ
ค่ะ
ก็ลำดับชั้นไปท้องที่ภูธรจังหวัดหรือเป็นระดับนายในภูมิภาคเหล่านั้น แต่มันจะมีชุดที่เรียกชุดส่วนกลางคือหน่วยอื่นเช่น ถ้าเป็นเรื่องป่าไม้คนที่ต้องดูแลคือตำรวจป่าไม้
อืม ครับ
อ๋อ
ตม.เรื่องแรงงานข้ามชาติก็เป็นหน่วยตม.
อันนี้สมมุติใช่ไหมไม่ใช่ว่าเขาไปเรียกเก็บนะ
สมม ติ ถูกเพราะว่าคือหลายหน่วยเนี่ยจะมีชุดเฉพาะกิจ
อ่า
ปัญหาอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องการตั้งชุดเฉพาะกิจคุณเจษฎา
อา ค่ะ
คือชุดเฉพาะกิจถ้ามองในแง่บวกเนี่ยก็ถือว่าดี
อืม ครับ
เพราะว่าจะสามารถทำงานได้คล่องตัวขึ้นไปคลี่คลายคดีสำคัญหรือเหตุการณ์สำคัญสำคัญนี่ก็เป็นหน้าที่ชุดเฉพาะกิจเพราะว่าท้องที่อาจจะรับมือไม่ไหวเพราะมันตำรวจทำหลายหน้า
ค่ะคุณคณิตกำลังจะบอกเชิญค่ะคุณคณิตกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วทีมเฉพาะกิจเนี่ยก็จำเป็นต้องมีเขาก็มีบทบาทมีหน้าที่ของเขา
ถ้าพูดกันตามตรง ครับ อืม
ใช่ครับก็คือมีไว้ช่วยราชการ
อ่า
ใน งานที่มันจำเป็นต้องใช้สำหรับคดีสำคัญอันนี้อาจจะต้องใช้ชุดเฉพาะกิจเพราะว่ามีความคล่องตัวค่อนข้างสูง
จริงๆถ้าฉกดีเนี่ยตลบหลังพวกตำรวจที่รับส่วยก็มีเหมือนกันนะ
เทาๆ
มีเหมือนกันเพราะชุดเฉพาะกิจไปจับตำรวจด้วยกันก็มีแต่ประเด็นคือชุดเฉพาะกิจบางชุดเนี่ยที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยไม่ตั้งขึ้นมาเพื่อทำงาน
ครับ
แต่ตั้งขึ้นมาเพื่อตีปาหน้าไซหรือกินรวบคือตีปาหน้าไซคือจับแล้วก็ จะจัดการกันต่อ
อันนี้ไม่ใช่ว่าไม่ทำงานแต่ทำงานเฉพาะแบบแล้วแบบเทาๆอย่างนี้หรือเปล่า
ก็จะเรียกว่าเทาก็ได้แต่ว่าอันนี้เป็นไปตามนโยบายของผู้ใหญ่ในแต่ละพื้นที่
ครับ
เขาจะจัดการชุดเฉพาะกิจแบบไหนยังไงแต่เรื่องที่เป็นประเด็นเนี่ยคือโจฉกเนี่ยก็อยู่ในพื้นที่ของชุดเฉพาะกิจเพราะงั้นการตั้งชุดเฉพาะกิจต้องมาดูว่า
ครับ
ทำหน้าที่อะไร
อืม
ทำกับใครไปแล้วบ้างเก็บอะไรบ้าง
ครับ
ถ้ากลับมาดูว่าประเด็นแล้วจะสอบกันยังไงตล.จะสอบแค่3คนแล้วก็เสียงใครจริงไม่จริงคือ
อืม
AI เนี่ยจะบอกว่า AI หรือไม่ AI เนี่ยมันก็ตรวจสอบได้ในเชิงนิติวิทยาศาสตร์
ครับ
แต่ว่าจะจบแค่3คน
อืม
หรือจะกวาดล้างคำว่าส่วยภูธร
ครับ
ออกไปเลยทีเดียวอันเนี้ยผมคิดว่ามันควรจะเป็นคำถาม
ปัญหาคือฉวางไม่จ่ายแล้วที่อื่นจ่ายหรือเปล่า
ก็ในเสียงยังบอกว่าเอ้ายังไม่ได้เก็บฉวางยังไม่ได้จ่ายเลยเอ้าแล้วปรากฏว่าที่อื่นแปลว่าที่อื่นจ่าย
อ่า แล้วมันจะถึงไหมเนี่ย
<laughs> มันเป็นคำถามไงคุณก่อนคุณเจษฎาว่า ถ้าฉวางไม่ยอมจ่ายหรือจ่ายไม่ครบเนี่ย
อืม
ค่ะ
แล้วที่อื่นแปลว่าที่อื่นจ่ายก็แปลว่าเรากำลังตั้งคำถามว่าระบบส่วยมันมีอยู่จริงหรือไม่
อืม
ตามเสียงที่ถูกพูดถึง เรื่องทั้งเรื่องก็ไม่ควรจะจบเพียงแค่เสียงจริงหรือไม่จริงแต่ควรจะจบที่ว่าแล้วส่วยน่ะจ่ายจริงหรือเปล่า
อืม
ครับ
แล้วมีใครเกี่ยวข้องในการเก็บส่วยนี้บ้างเมื่อสักครู่นี้คุณคณิตพูดน่าสนใจคำหนึ่งคือระบบกินรวบ
ใช่ครับ ครับ
<chuckles>
มันมีกระบวนการยังไงบ้างคะ
กินรวบหมายถึงว่าคือเดิมตามข่าวเนี่ยมันก็ควรจะ
อ่า
คุณเจษฎาเปิดบ่อนเนี่ย
มันมีเส้นทางที่ส่งกันเป็นทอดๆอยู่แล้ว
ก็ควรจะจบแค่นั้น
ครับ
อันนี้ต้องยอมรับว่าในวงการมันก็พูดกันแบบนี้จริงๆว่าเวลาจ่ายส่วยจ่ายใครก็ควรจะจบแค่ท้องที่
อ่า
คนที่รับผิดชอบท้องที่เปิดรับบ่อนก็ควรจะจ่ายทางท้องที่เล่นงานก็ควรจะไปเล่นงานท้องที่
อันนี้ไม่ใช่ว่าถูกต้องนะแต่หมายถึงเส้นทางของส่วยเดิมมันมีอยู่แล้วซึ่งก็ผิดอยู่นั่นแล้ว
ถูก มันก็ควร ใช่แต่มันก็ควรจบแค่นั้นแต่บังเอิญกินรวบคือเอาทุกอย่างเข้าอยู่ในชุดของตัวเองเนี่ยอันนี้
ครับ ทำไมต้องกินรวบอ่ะคนอื่นก่อนหน้านี้ไม่เห็นมีข่าวแบบนี้เลย
แหมคือในวงการตำรวจมันก็เป็นเรื่องที่พูดวิพากษ์วิจารณ์กันมาบ่อยครั้ง
อืม
ว่าการเลื่อนตำแหน่ง
ครับ
การโยกย้ายตำแหน่งให้สูงขึ้นเนี่ยมันมีราคาที่ต้องจ่าย
อ่า
แต่จ่ายจริงหรือไม่ก็อยู่ที่ว่าเรื่องราวเหล่านั้นมันจะถูกเปิดเผยมากน้อยแค่ไหนแต่ก็พูดกันทุกยุคทุกสมัยพูดกันมา 20-30 ปีแล้ว
อ่า
ว่าราคา5ล้านบ้าง10ล้านบ้างมันมีราคาที่ต้องจ่ายแต่ละตำแหน่งแม้ว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยพยายามจะปฏิรูปโครงสร้างพยายามจะแก้ไขปัญหาด้วยการจัดการเรื่องการโยกย้าย
ครับ
ให้เป็นไปตามระดับอาวุโส
อ่า
มีขั้นตอนว่าใครโยกย้ายเหมาะสมไม่เหมาะสมนี่มีการร้องเรียนกันได้
ครับ
มีคณะกรรมการที่รับเรื่องราวร้องเรียนแต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่แค่ลำดับอาวุโสอย่างเดียวคุณเจษฎา
ครับ
มันอยู่ที่เกรดของโรงพักด้วย
อ่า
คือต้องยอมรับว่าในโรงพักเนี่ย หรือบางจังหวัดเนี่ยมันมีเกรด A เกรด B เกรด C เกรด D
ครับ
ถ้าพูดถึงกรุงเทพเนี่ยเกรด
อืม
A เนี่ยอยู่ที่ไหน หลาย
คือเมื่อก่อนเนี่ยวิ่งเต้นเรื่องของตำแหน่งเขาไปปิดเรื่องตำแหน่งแต่มันก็ต้องวิ่งเรื่องของพื้นที่อีกทุกวันนี้ยังไงมันก็ยังมีการวิ่งอยู่
ๆถูก ก็ยังไม่อยากพูดแบบนั้นไม่ต้องให้ความเป็นธรรมเขา
<laughs> ต้องรอผลเอาละฮะวันนี้
ไม่ต้องให้ความเป็นธรรมเขามันอยู่ระหว่างว่า เราจะสอบไปได้ไกลแค่ไหน
ครับ
หรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะปฏิรูปปัญหาเรื่องการวิ่งเต้น
อืม
รับส่วยจ่ายส่วยแน่นอนการจ่ายส่วยรายได้ของการจ่ายส่วยนำไปสู่การโยกย้าย
ครับ
การวิ่งเต้น แทนที่จะวิ่งไปลงพักเกรด C เกรด B เนี่ยไปเกรด A มันต้องจ่ายแพง
อ่า ครับ
ปัญหาแบบนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องเร่งจัดการเพราะมันเป็นภาพลักษณ์ครับ
ค่ะ
วันนี้เราไม่มีคำตอบหรอกแต่เราฉายภาพให้เห็นโครงสร้างแล้วนะแล้วก็หวังว่ารอบนี้เนี่ยมันจะไปไกลกว่า
ครับ
2-3 คนอย่างที่เราวิเคราะห์กันนะครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณครับคุณคณิตครับ
ขอบคุณค่ะ